อุ้ยใหญ่ใหญ่
อะไรใหญ่พี่
ใหญ่ตะกั่วใหญ่
หัวใหญ่
เอ้ย ตัวแรกมาว่าไงเฮ้ย ได้อยู่ครับ เดี๋ยวรอให้มันลากก่อนนะ เดี๋ยวว่างมา
กินแล้วพี่เอา
อยู่พี่พัดอยู่พี่พัดอยู่พี่พัดอยู่
โค้ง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 
ตอนนี้พี่วัดตกใจนะครับไปเตะคันนะครับปลากินพอดี
ขันกันเด้งเลยปลามันกินแล้วผมก็ไปตกใจนะครับ
นะ เล่นคันถลอก
ปลาอะไรวะ ดูใช่ไหม
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะครับ มาแล้ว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 
ยกนะ
เอาเลยยกเลยครับ
ไปดีไปดี
ลองซ้ำอยู่ดิโอ้โหขึ้นน้ำเลย วัดโหดแน่นอน
พอคนเงียบปุ๊บ
อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาลงหมายแม่น้ำเจ้าพระยากันที่เดิมนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าใกล้ทุ่มแล้วก็ยังสว่างอยู่นะ เขาบอกว่าปลามันเริ่มลงมาแล้วนะครับ แต่น้ำมันก็ยังไม่เปลี่ยนสีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองมาดูกัน นะครับ ว่าจะมีปลาลงมาอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า นะ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เอสติดตรงไหนอะ เอส ติดตรงไหนอะ ท้ายเรือเหรอ
ท้ายเรือไม่ได้เอาเรือเลย
ตรงหน้าใช่ป่ะ
เรือ
ตรงหน้าใช่ป่ะ อ่ะแล้วเราก็ได้ลงคันเบ็ดไปแล้วนะครับ ตอนนี้มารอดูกัน ผมลงเบ็ดไป3 คันนะ ใช้ขนมปังนะครับ คันหนึ่ง แล้วก็ อีก2 คันก็เป็นแมงสาบนะครับ ก็อยากจะรู้ว่า มันจะมีพวกปลาเกล็ดขาวเข้ามาหรือเปล่าเลยลงขนมปังนะแล้วก็เผลอๆไม่แน่อาจจะมีสวายแวะเข้ามานะครับเห็นเขาบอกว่ามีอยู่นะแต่ว่ามันอยู่น้ำนอก เดี๋ยวมาลุ้นกัน วันนี้จะได้ปลาหรือเปล่า นะเพราะตอนนี้น้ำมันก็เริ่มลงแล้ว
เงียบ
นะครับ ไปลุ้นครับ
เอาวัดเลยนะโดนแล้วนะ <laughs> โดนมันเนี่ยคันนี้ร้อนเนี่ย
โดน
มาผมช่วยเก็บ
เฮ้ยอยู่ไปอยู่
วัดสิ
อยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่ดิมันกินร้อนขนาดนั้นเนาะ
อยู่เฉยอยู่คนไหนไม่รู้
อยู่คันพี่อะเดี๋ยวไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไปแล้ว โอ้ปักเลย
คนยิ่งปล่อยปลาดุกกันเยอะตกแม่งเลยผม ดูที่ให้สามารถเต็มเลย
แล้วมันอยู่ผิดที่ผิดทางหรือว่า ไปอย่าง มันอยู่ในบ่อเป็นธุรกิจอะไรว่าไปอย่าง
เออพี่เปิด บ่อรับปล่อยปลาดุก
เออ
ทำบุญแล้วเราก็วิทย์ขายวู้
เขาท่าว่ะ เขาจะด่าไหม
ใครจะปล่อยปลาผมปล่อยให้อ่ะ
เขาจะด่า
มากอ่ะ
ปล่อยหวานปล่อยหวานเลยให้วิ่งเลย
กะแบบให้ปี๊ดเลยใช่ไหม
ใช่
ขนมปังนี่ น่าจะเป็นไม้นะ
น่าจะนิ่งเลย
แต่อย่างนี้ใจเย็นก็หากินยากยาก
ช่วงนี้ก็ตื่นเต้นกันหน่อยนะ
เพราะว่า
ปลากินตะวันไม่ติด
มันยังไม่เอาแบบว่า
นะมันต้องมีสักตัวที่กินแล้วติดอ่ะ
สังกวาก็เอานะบอกไว้ก่อน ไม่ใช่ไม่เอานะคะ
เห็นเขาบอกวันนี้สังฆวาสเยอะนะครับถ้าตีไกลนะ
อ๋อเหรออ๋องั้นก็ลองดูนะ
ใช่
เรือสอง โอ้เนี่ยข้างเรือเลย
อ๋อ ใช่ น้ำมันเด้งไง
ระวังใกล้ๆนะ
วันนี้ก็มีนวัดนะครับ มาตกด้วยนะนวัดช่อง
เฮ้ยโยบ
เฮ้ยเยอะเวลา มาตกเราด้วย
วันนี้เรา
หมายแม่น้ำ
หมายแม่น้ำ เอาหมดอะผมอะไม่ต้องกลัว
ไม่ได้ตกมานานนะดูโง่ๆไงไม่รู้
เออวะ เอ้รู้สึกหายจากวงการแม่น้ำไปนะ พอหายไปมันก็
เดี๋ยวต้องรอ ถ้าหน้าน้ำต้องรอน้ำแดง
น้ำแดง
นะ
ตอนนี้น้ำแดงมาถึงปทุมละปทุมละ
แล้วความมันมันจะขึ้นมา
ไม่
แต่มาไม่ถึงเรานะ บอกเลยมาไม่ถึงเรา ของเรานี่แบบท้ายครับแทบจะท้ายน้ำแล้ว
แล้วแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้นะผมพูดจริงเลย ช่วงกว้าง <laughs> น้ำเยอะ
กว้างมาก
น้ำเยอะน้ำเยอะ
อ๋อ ไปกด iPhone นะ
สวัสดีครับ วันนี้มาร่วมกับนายโยที่ หมายลับดีกว่าเราเรียกหมายลับหมายลับ
หมายรับเหรอ คนเที่ยวเลยนะหมายรับ
<laughs> ก็ไม่บอกหมายไงวันนี้มาตกปลาดุกนะ
ที่วัด อยู่อ่ะ
ปลาดุกข้างบ้าน
เอาตึกอะไรวะ ตึกอะไรวะ
ปลาดุกข้างบ้านเราต้องมีผลงานนะโยเนี่ย
ว้าเหยียบไม่อยู่ด้วย ดึงแวดเลยเมื่อกี้เนี่ยจริงๆที่วัด
ได้เดือนไหม
ฟ้าแดด
ได้เดือนไหม
นี่ไวสุดแล้ว เปิดแล้วครับ
อันเนี้ยเรามาตกหมายในเมืองหมายปลาดุกในเมืองไม่เมืองแหมโทษทีพูดไม่ชัด <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับมาดูยามค่ำคืนกันหน่อย วิวสวยๆของแม่น้ำอันนี้เป็นช่วงหัวน้ำขึ้นนะเดี๋ยวน้ำมันจะเทอะละ อาศัยช่วงนี้ในการตกพวกปลาดุกนะ
ไม่แล้วนั่นก็ไม่ใหญ่เลยนะ
แต่จริงน้ำช่วงน้ำลงมันก็ดีอะแต่หมายนี้น้ำลงมันหายไปเลยมันไม่มีจุดให้ตีนะ ก็เลยมาตกช่วงน้ำขึ้น
เมื่อวันก่อนนู่นเด็กตีนู่น ตีเลยท้ายเรืออีก
อ๋อ
อาเบสตี ยืนกดกันนู่นน่ะปลามากินนู่นน่ะตกน้ำไปน่ะ
ปลาอะไรเอ่ย
ตกอ่างอ่ะ
ตกอ่างเลยเหรอ
ตกอ่างนอกเลยอ่ะ
ตกอ่างนอกโอ้ตะกั่วของใหญ่นะตรงนั้นอ่ะ
ใช่ หมดมันอ่ะ
แต่ถ้ามีตัวเราก็พร้อมที่จะลุยนะ
แม่นเหลือเกินเรา
ดูนะครับแมงสาบขาว ใช้แมงสาบนะ ให้มันคืน โดนขยะหรือเปล่า หาย หายเยอะนะโยงเลยปลาเล็กกว่า ไม่รู้ดิ
เอาใหม่ตั้งใจตั้งใจ
<laughs> เอาใหม่ คือมันถ้าเราตกปลาแบบเนี้ยตกสไตล์แม่น้ำแบบเนี้ยมันไม่ใช่ปลาเขาเรียกว่าปลาเข้าฝูงนะ มันเอ้ยไม่ใช่เขาต้อง
ยังครับยังไม่จับฝูงครับ
มันต้องเรียกว่าเป็นปลาแบบปลาจรเนอะ
ใช่มันมีมาแล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่จับฝูงมันแค่นั้นเอง
อืม เป็นปลาจรจริงๆเลยอันเนี้ยของแท้เพราะว่า พอน้ำมันก็ขึ้นลงตามน้ำไปเรื่อยอ่ะ มันไม่นี่แน่นอนอ่ะ มันไม่ได้อยู่กับที่แน่นอน
นี่แดง
เพราะว่า อยู่แมงสาบขาวมันขาดง่ายนะ
ใช่มันขาดง่ายครับ
มันขาดง่ายนะแมงสาบขาวเนี่ยกลัวผมวิ่งแล้วพี่
นี่มันแค่เอาลิ้นเลียนะหายไปครึ่งตัว
<laughs> สงสัยต้องเพิ่มตะกั่วก่อน
เดี๋ยวไปลุ้นกัน
ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับดูว่ามีผลงานกันหรือเปล่า
ครับ
ไปซ้ายหน่อยนะพี่นะ
ที่วัดปลาผิดครั้งนี้
ไม่เป็นไรให้พี่วัด
ได้แค่ตอดนะ
ได้แค่ต่อ แต่ที่มันต่อจริงนะผมมันปุ๊บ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 เลยนะผมก็แบบไอ้เหี้ยแต่แบบเหมือนแบบหรือมันเคี่ยวแล้ววะ กินจนรู้ไงอ้าวพี่แม่งไม่ขย้ำ
ผมจะบอกว่าหมายคลองนะผมสังเกตนะครับ
อืม
หมายคลองหมายธรรมชาติ นะครับไม่แม่น้ำนะแม่น้ำอันนี้ยังไม่ได้วิจัยยังไม่รู้นะยังไม่เคยคิด
อืม อืม
หมายคลองหมายธรรมชาติหมายเขื่อนอะไรประมาณเนี้ยผมว่าเป็นเหมือนกันแทบทุกที่เขี้ยว
เที่ยว
บอกเลยว่าเขี้ยว
แต่ผมให้เหตุอีกเหตุผลหนึ่งนะเขาบอกว่าปลามันเที่ยวเขาบอกว่าลองคิดใหม่ ปลาที่เราตกอ่ะมันไม่ใช่ปลาตัวเดิมแปลว่ามันไม่เคยกินเหยื่อเลยมันเคยกินยาก เฮ้ยพอผมฟังคำนี้ผมเลยบอกเออเว้ยมันก็จริงเพราะปลาส่วนใหญ่มันโดนตกแล้วมันโดนจับไปเลยเอาออกไปเลยแต่พอมันก็คือเป็นปลาใหม่ๆทั้งนั้นเลย
แล้วไอ้ตัวที่หลุดล่ะ
ไอ้ตัวที่หลุดมันก็จะเป็นปลากินเหยื่อง่าย
นั่นไง
เพราะมันเคยกินเหยื่อแล้วแต่มันก็หลุดมันก็ส่วนน้อยใช่ไหม
อ่า
เออผมเลยเออมันก็จริงเว้ย เพราะเป็นปลาใหม่ปลาใหม่เลยปีหนึ่งอะปลานิลจะโตโตโตใช่ไหม
ปลามาระแวงหรือเปล่า
แล้วมันก็กิน
เขาเรียกปลาระแวงป่ะ มันเชี่ยวนี่เพราะว่ามันระแวงหรือเปล่า
ด้วย มันก็มีส่วนนะผมว่าสภาพ พอไปเขื่อนมากๆขึ้นก็จะรู้ว่า พื้นที่มันโดนเปลี่ยนไปทุกปีอ่ะพอน้ำมันลงคนก็ขับรถลงไปตกลงไปตกใช่ไหม
อ่า
มันก็เปลี่ยนไปพออีกปีนึงก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปมันเลยเข้าแบบหมายนี้เข้าหมายนี้ไม่เข้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อืม
อันนี้คือการวิเคราะห์นะครับของคนที่
วิเคราะห์ของคนปลาไม่กินถ้าคนปลากินบอกว่าเที่ยวไอ้เหี้ยปลามันกินอยู่แล้ว จริงเป็นการวิเคราะห์ของคนปลาไม่กิน ถ้าได้ปลานะโอ้ยตกไปเถอะ โอ้ ยังไงก็ได้เนี่ย เหมือนนาๆที่แบบเขาเรียกว่าหมายใกล้บ้านนะมีช่วงจังหวะที่ดีกว่าเราในการเลือกพอจังหวะดีเขาออกมาเลยเขาได้ปลาตลอดนะ
อ่าฮะ
อย่างเรา จังหวะเราโดนจำกัดด้วยวันหยุด บางทีไปมันก็ไม่โดนนะ10 ครั้งมันจะเป็นจังหวะดีสักครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่ ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ตกเนี้ยผมมานั่งตก เขาตก4 วัน ไม่ได้สักตัวเลย
อืม
ผมนั่งตกอะแป๊บเดียวได้3 ตัว
นั่นแหละเห็นไหม
ใช่ป่ะ
เออ
อุณหภูมิค่อนข้างดีอะ
อืม
ค่อนข้างเหมาะสมอะ
มันกินแต่ของเขาไม่กิน
มันกินของเขาไม่กิน
ก็น่าจะวิจัยกันนะครับ อีกยาว ปลาเล็กมันมาขย้ำอ่ะพี่มันไม่กินต่อ
อ่าฮะ
เนี่ยมันไม่เอาต่อแล้วพี่
อ่า
ไม่บิดใส่แล้วเมื่อกี้
อยู่ไหม น่าเป็นปลาเล็กเล่นใช่ไหม
ใช่
เอาหันมาเก่งหันมา โอ้โหอะไรวะโถ่เอ้ยลากวีดไม่วัด
มันหาย
ตายห่าละ
ปลา
มัวแต่ห่วงกล้อง
ไกล
เร็ว
เขาไม่กินกินสักลุกเลย
มัวแต่ห่วงกล้อง
ไกลๆหมดไปเยี่ยตั้งแต่เย็นไม่กินสักตัว เยี่ยเลย
เปิดอยู่ปะ
ไปอยู่
อ๋อ นิ้วเดียวหรือ4 นิ้ว 5 นิ้วน่ะ
ฝ่ามือเลย
เอาฝ่ามือเหรอ ก็น่าจะเป็นตัวแรกของค่ำคืนนี้ของเรานะครับ
ตัวแรกค่ำคืนนะครับ
นี่ไงมาแล้ว
ตีโตมาก
ไหนจ๊ะ นี่มาแล้วนี่มาแล้วครับ
อุ้ยหลุดเลยพี่
ฮะ หลุดเหรอจ๊ะ
เลยพี่
ฮะ หลุดเหรอจ๊ะ
เลยพี่
ฮะ หลุดเหรอจ๊ะ
เออตัวใหญ่อยู่
อ้าว
หน้าบ้านเลย หน้าบ้านเลยเห็นแล้วใช่ไหม
ก็ กินอีกทีก็ประมาณตี 2นะประมาณนั้น
หน้าบ้าน
ถ้าหลุดนี้ก็ตี 2อะนั่งรอเลย
ปลา มันไม่ได้แบบไอ้นี่นะพี่มันไม่ได้กินแบบ งับงับกินอ่ะ
อ่าฮะ หมายความไงอ่ะ มึงดึงคันกูโยกเลยแล้วมึงก็หนีไป โอ้
มันตอดไม่จับ ตอดเบา เอ้า
อุ้ยใหญ่ใหญ่
อะไรใหญ่พี่
ใหญ่ตะกัวใหญ่
ตะกัวใหญ่
เอ้ย ตัวแรกมาว่าไงเฮ้ย ได้อยู่ ยกเลยดีกว่า เนี่ยเป็นไงเรา
เอาดูตัวโอ้ยตัวพี่ไซส์นี้พี่
ฮะตอนนี้เลยเหรอ
ไซส์นี้อ่ะ
อ่ะ อันนี้ตัวแรกของเรานะครับ ปลาดุก อ่ะเดี๋ยวมาปลดกันก่อน อ้าวดูปลาลากไม่วัดด้วยโคตรเจ๋ง
แล้ว
รอซ้ำรอซ้ำ นะที่ดึงอยู่ ครับ
ให้มันกลืนให้มันกลืน
กลัวทุกคนไม่ได้เห็นว่า ว่าปลากินนะก็เลย นิดนึง
ปล่อยแม่งไว้ก่อน
เดี๋ยวรอให้มันลากก่อนนะ เดี๋ยวว่ามัน
กินแล้วพี่เอา
อยู่พี่วัดอยู่พี่วัดอยู่พี่วัดอยู่
โค้ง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 เอา
อยู่นะจ๊ะอยู่นะจ๊ะโอ้ย
ไอ้จ้อย
ตรงไหนวะ ไหนวะ ปลาจอนปลาจอน
เอาไว้นะผมเก็บให้เลย
ขึ้นเลยก็ได้ครับขอบคุณครับ
ไม่โดนพี่เนี่ย
อ้าวเหรอ
ไม่โดนโอ้โหพี่จ้อยจัดเลยนี่ไอตัวกินผมวันเนี้ย
ปลาจอน
ถึงว่าเดวัดอะไรก็ไม่ติด
อันนี้
<laughs>
เป็นปลาดุกจ่อนนะตัวนี้
ใหญ่ชะโด
นะ ลากซะ นะครับ
ถึงว่าผมวัดเท่าไหร่ก็ไม่ติด
อันนี้ก็เป็นตัวที่สองของเราแล้วนะ
ไม่มีทางติดเลยแต่ขอเกินปาก ดูดิ โอ้ ใครปล่อยวะเนี่ยบอกปล่อยให้ปล่อยตัวละโล2 โลไม่ใช่ปล่อยตัวแค่นี้
น่าจะเกิดเองนะ
ไม่มีทางเลย พี่ปลาเล็กหลุดแล้ว
เอาเหรอ
วัดตะกั่วลอยขึ้นมาเลยอ่ะ ปลาอะไรวะ
อยู่ปะ
ไม่อยู่เนี่ยผมวัดตะกั่วลอยขึ้นมาเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย
ไม่วิ่ง
เฮ้ย มันเหมือนตื้นแบบพี่อย่างเงี้ย
เหรอ
ก็ผมวัดตะกั่วลอยขึ้นมาเลยอ่ะ
มันก็เสมอหมดนะ
ปุ๊บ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 ตอดทีๆไม่ใช่เหรอ
เขาบอกมันเขี้ยว
ผมทิ้งไว้ก่อนผมไม่ยอม
ผมว่าเจอสังฆวาสอ่ะ
มีติ
<laughs>
อยู่
อยู่ป่ะ
ก็ว่ากันดิ เฮ้ยหลุดแล้วอ่ะ
อะไร
เนี่ยหลุดแล้วจริงๆกันยังหลุดอยู่เลยจริงๆ
อยู่เอา
อะไรวะหลุดแล้วเนี่ย
หลุดเหรอ
ตะกี้เห็นปลายกระดิ่งอยู่ในตอนวัดอ่ะ
เหยื่ออยู่อ่ะ
แม่งสังกวาดจ้อยอะเด็ หลีดสั้นไปป่ะครับนโย
สั้นไปครับผมว่า
เอา จริงเหรอครับนโย
ใช่
เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยไม่ไหวละ
ครับ
เอาตัวดีกว่า เอาตัวไง
อ้าวมาแล้วของพี่วัด
ไม่ใช่ของผมครับของนโย
เอาเหรอ
ใช่
ไม่รู้ใครวัดป้าคนนั้นครับ
ไม่เอา นี่
อ่า
ก็ปลดล็อกการวัดปลาของผมนะจากวัดปลา
แก้แห้วแก้แห้ว
ไม่ติดเลย ก็ได้มาติดมาตัวหนึ่งก็โอเคอ่ะตัวนี้ยังสวย ยังไม่จ้อยมาก มีอันไหนผ้าไหนจับไม่ต้องเนาะ
ผ้านี้ก็ได้ครับ
นี่ทีอย่างนี้นะโยดู
อืม
อันนี้กินเต็มปาก อันนี้เข้าเต็มปาก
อืม
อุ๊ย
โอ้หลุดป่ะ
หายขาดเด็กอุ๊ย
ขาดโอ้หลุดป่ะ
หายขาดเด็ก
ขาดเหรอ
ขออยู่ข้างในปากมันนะเด็กโอ้นโยใช้
โอเค ตอนนี้พี่วัดตกใจนะครับไปเตะคันนะครับปลากินพอดี
ขันกันได้เลยปลามันกินแล้วผมก็ไปตกใจนะครับ
นะ เล่นคันถลอก
ปลาอะไรวะ ปลาดุกใช่ไหม
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะครับ มาแล้ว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 
ยกนะ
เอาเลยยกเลยครับ
โอ้ใช้ดีใช้ดีเอาแล้ว ไอ้
ขอดูตัวหน่อยครับ
นี่ครับ ท้องด้วย ท้องผมว่าไม่ท้องหรอกผมว่ามันกินอะไรนะ
โอเค พุงป่องอ่ะ
กิน
กินดินเหรอ
ไม่ใช่กินอาหารของนโยขนมปังอ่ะ
อ๋อ
เต็มอ่ะเต็มกราฟ คือไม่กินเต็มกราฟแล้วอ่ะ
อ๋ออันนี้แค่อย่างนี้เขาเรียกได้เพิ่มนะครับได้เพิ่ม
อ๋อได้เพิ่มได้เพิ่ม
โอเค
ได้เพิ่มอย่างนี้ก็เดี๋ยวเรา มาดูกันต่อนะอ่ะอันนี้ตัวนี้ปลาดุกแม่น้ำตัวนี้มันเป็น alien species นะเราได้ขึ้นมาก็เอากลับไปทำกินกันเถอะครับปลาเนื้ออร่อยถือว่าไม่ต้องซื้อตลาดนะ ช่วยๆกัน นะครับ ใช่ไหมนายโยมันเป็นเอเลี่ยนใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
แต่จริงๆอ่ะ
มันไม่ใช่ดุกไทยนะเนี่ยดู
ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกทางมันก็จะเป็น
เป็นโปรตีนชั้นดีนะโปรตีนชั้นดีนะ
ธุรกิจไป ใช่
เนี่ย ไม่ใช่ปลาดุกไทยเนี่ย สีอย่างเงี้ยไม่มีนะครับเนี่ยไม่ใช่ปลาดุกไทยแน่นอน เนี่ยครับ หมายนโย
รอซ้ำอยู่ดิโอ้โหขึ้นน้ำเลย วัดโหดแน่นอน
พอคนเงียบปุ๊บมันเอาเลยเว้ยเฮ้ย เนี่ยความเงียบมีสิ่งสำคัญนะครับในการตกปลานะ
นี่
เอาจริงอันนี้เรื่องจริง
มาอีกตัว
นี่นะครับมาอีกตัวนะคันนโยอีกอะ คันผมเหมือนเป็นไม้อะ
ไม่ได้หรอกเหยื่อมีอาถรรพ์ <laughs> เก็บแต้มที่5นะครับ
อันที่ห้า ติดแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ใกล้5 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้น้ำ
ลง
ลงแต่กำลังจะเพ้อขึ้นนะครับ
น้ำมันลง แต่เราคงไม่ได้รอละ
ปลาก็จะ นิ่งๆเป็นพักๆนะ วันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากก็มีแค่ ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุกจ้อนตัวหนึ่งนะก็ยังพอได้นะครับ
มีแต้มมีแต้ม ปลาดุกเหยื่อไอโด
มาตกนานๆมาตกทีก็ดูโง่ๆเหมือนกัน
เอาจริงๆนะพอเราไม่ได้ตกบ่อยๆเข้านะ ก็เก้ๆกังๆนะ
ใช่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็ ต้องกลับบ้าน นะ
ไปตกบ่อไปตกเขื่อนแล้วจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะโย จนแบบตีเบ็ดได้ไม่ค่อยเป็น
ประมาณนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเอาจริงนะพอพักหลังเราเริ่มตกปลาเยอะผมตกแม่งตกหมดพอตกหมดแล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ยชอบเป็นอย่างเงี้ย เอาไม่ถูกวันนั้นไปนั่งตีเหยื่อปลอมนะโยปั่นกระสูบโอ้โหมันกินนะแต่พอปั่นเร็วกว่าปลา
แต่สายไหนก็เอาให้แบบตกเอาให้มั่วไปหมดอ่ะไม่รู้จะไปออกแอคไหนเลย
มันไม่เรียกว่าไม่มั่วหรอกเราเรียกว่าเราตกผิดทาง เรามีทางอยู่เยอะ
ครับ ต้อง
บ้านล้างเจอกันใหม่
วันนี้ต้องขอขอบคุณนวัดด้วย เอาเหยื่ออะไรมาให้เต็มเลย ครับ
ไม่ผมปล่อยปลาไปแค่2 ตัวเอง เนี่ยปล่อยปลาอีกแล้วชีวิต กำ ก็ฝากติดตามนะครับช่องยโยช่องยักษ์เขียวนะ
ครัวยักษ์เขียวนะก็ช่วงนี้ จะตกมั่งไม่ได้ตกมั่งมีคลิปลงมั่งไม่มีลงมั่งก็นะ ก็ รบกวน นะ ฝากติดตาม
แล้วก็
นะครับ
เอาจริงๆอ่ะก็พูดคุยสอบถามกันได้นะพิมพ์มานะเดี๋ยวเราจะตอบให้ถ้าเราไม่ได้อ่านเลยก็จะกลับมาย้อนตอบให้ มีอะไรสอบถามได้เรื่องหมายแม่น้ำฝั่งเนี้ยครับฝั่งบางน้ำผึ้งฝั่ง ตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่ฝั่งพระประแดงใช่ไหม
บางพึ่ง
ฝั่ง
บางพึ่งพ่อแดงอะไรประมาณนี้
ฝั่งพระประแดงครับนโยค่อนข้างจะรู้ดีอยู่นะว่าน้ำมันกินอะไรน้ำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเอาเป็นข้อมูลนะครับหมายธรรมชาติ
อย่าลืม
เอาเดี๋ยวเราไปตะเวนตกกันอีก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไปเถอะครับพี่ท่านไม่ได้เสียตังค์กดให้ผมเถอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอเค